วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายแพทย์โอภาส การย์กวินพงศ์ อธิบดีกรมควบคุมโรคได้เปิดเผยว่าได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต พบผู้ป่วยสงสัยโรคฝีดาษวานร จึงส่งทีมปฏิบัติการสอบสวนควบคุมโรค ลงพื้นที่สอบสวนโรค ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยผู้ป่วยรายดังกล่าวเป็นเพศชายสัญชาติไนจีเรีย อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี มีประวัติเดินทางมาจากประเทศไนจีเรีย ให้ข้อมูลการป่วยว่าเมื่อหนึ่งสัปดาห์ก่อนมีไข้ ไอ เจ็บคอ น้ำมูก มีผื่นแดง ตุ่มนูนแดง ตุ่มหนอง เริ่มจากอวัยวะเพศ ลามไปใบหน้า ลำตัวแขน โดยเก็บตัวอย่างส่งตรวจหาเชื้อก่อโรค เบื้องต้นผลตรวจ พี ซี อาร์ พบเชื้อฝีดาษวานร โดยห้องปฏิบัติการที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยต่อมายืนยันโดยห้องปฏิบัติการกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ช่วงบ่ายของวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม และทีมสอบสวนควบคุมโรครวบรวมข้อมูลการสอบสวนทั้งข้อมูลอาการทางคลินิก ข้อมูลระบาดวิทยา และข้อมูลห้องปฏิบัติการเข้าพิจารณาในคณะกรรมการวิชาการ ภายใต้คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยผลสรุปว่าเป็นผู้ป่วยยืนยันฝีดาษวานรที่พบในไทยเป็นครั้งแรกโดยได้ประสานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ตเพื่อมอบหมายเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อดำเนินการติดตามและค้นหาผู้ป่วยเพิ่มเติมพร้อมประเมินความเสี่ยงของการแพร่เชื้อในพื้นที่รับผิดชอบอย่างเข้มข้นโดยทั้งนี้นายแพทย์โอภาสยังขอให้ประชาชนทำความเข้าใจกับธรรมชาติของโรคนี้อย่าตื่นตระหนกและมั่นใจได้ว่ากระทรวงสาธารณสุขมีความพร้อมในการรับมือโรคฝีดาษวานรทั้งมาตรการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคอย่างเข้มงวด